แฟนๆห่วงเอสกันตพงศ์โพสต์เศร้าเขียนจดหมายถึงคนที่รักทำเอาแฟนๆเป็นห่วงหนักมากหลังจากที่เอสกันตพงศ์ได้มีการโพสต์ข้อความเป็นขาวดำพร้อมกับระบุไว้ว่าถึงทุกคนที่ผมรักตลอดเวลาที่ผ่านมาผมโชคดีเหลือเกินที่ได้มีทุกคนอยู่เคียงข้างได้หัวเราะได้ร้องไห้และได้เติบโตไปด้วยกัน ทุกช่วงเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกันเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่ผมจะเก็บไว้ในใจเสมอแต่เพราะการจากลานั้นไม่แน่นอนเหมือนกับโรคภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือโรคร้ายแรงอื่นๆอีกมากมายที่สามารถพรากเราไปจากคนที่เรารักได้ในทุกวินาที แต่ถ้าวันนั้นมาถึงอยากให้ทุกคนรู้ว่าผมรักและภูมิใจในตัวทุกคนมากแค่ไหนอย่าเสียใจนานนะครับขอให้คิดถึงผมในวันที่มีรอยยิ้มระลึกถึงกันด้วยเรื่องราวดีๆและความทรงจำดีๆที่เราเคยสร้างมาด้วยกันผมอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตต่อไปอย่างเต็มที่รักตัวเองและผู้อื่นดูแลกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกันใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทและไม่ยึดติด พร้อมปิดท้ายประโยคด้วยว่าขอบคุณทุกความรักทุกบทเรียนทุกกำลังใจและทุกลมหายใจที่เราได้แชร์ร่วมกันผมจะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปครับงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงกันหนักมากพร้อมกับส่งกำลังใจแน่น